ได้ลาภได้หน้าที่การงานได้
โอ้
ยอดการขาย
โอ้หลายอย่าง
อ่า ได้หลายอย่างแล้วก็
ไม่ใช่เฉพาะถูกเลขอย่างเดียว
อ่าแล้วก็มีอ่าที่บอกไปล่าสุดก็คือถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โฮ
ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่าที่ถวายพระแก้วนี่อ่าถูกอ่าสองล้านล้านสองล้าน
อืม
ครับ
ค่ะกราบนมัสการ
อาจารย์ครับ
อ่าเจริญพร
ใกล้วันแล้วนะครับเนาะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายใกล้วันแล้วก็คงจะเป็นตัวเดิมอ่าคงจะ ก็แล้วแต่สายตาเนาะอยู่ในอ่างน้ำมนต์ให้ดูแล้วอ่าหลาย ๆ คนก็ทักมาก็ก็ส่งให้
ครับ
ส่งให้ทุกคน แต่ว่าที่ที่บอกไปนี่ก็คือเป็นเป็นแนวทางบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าอ่ามันสิถูกบ่หรือว่าสิอ่าอีหลีบ่เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่แนวทางบอกทุกคนบอกทุกคนว่าเป็นแนวทาง
ครับ ครับ
เพื่อเล่นนี่เพื่อเอ่อเบิ่งนี่พิจารณาพร้อมแต่มันเข้าก็เลยเจ้าของมักก็ซื้อ ถ้าบ่มักก็ก็ผ่านนะทางทางเราบ่ได้บังคับ
ครับ
แต่ถามว่าเข้าบ่ก็ก็มีเข้าก็มีหลุดบ้างเป็นธรรมดา
ใช่ครับ
เพราะว่า
แล้วแต่ผู้จับถูกเนาะ
แล้วแต่ผู้จับถูกอ่าแล้วแต่โอกาสมันแล้วก็แล้วแต่บุญผู้สิซื้อ
ครับ
อันนั้นอ่าเลขขันน้ำมนต์นี่อ่า มันก็เข้าเข้าเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาแต่
ไม่ได้เข้าทุกงวดใช่ไหมครับปู่
ก็บ่ได้เข้าทุกงวดอ่าก็บ่ได้เข้าทุกงวดแล้วก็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 บ่ได้หลุดทุกงวดแต่ถามว่าง่ายๆว่า มันก็เข้ามันก็มันก็เข้ามันก็เข้าดู๋
ครับ
อ่าเพราะว่ามันเป็นเลขอยู่ในอ่างน้ำมนต์เนาะเฮาความเชื่อของเราเราก็คันเชื่อศรัทธามันก็มันก็แล้วแต่บุญกรรมผู้ใดสิเฮ็ดฉะนั้นแล้วก็เป็นแค่แนวทางเป็นเป็นแค่อ่าลู่ทางให้ไปคิดพิจารณาอ่าคันถูกก็ดีไปก็อำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคน
อืม ครับ
แต่ก็อย่าหลงอย่าสะเมามัวอ่าแต่ว่าก็เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่มักอ่าสำหรับผู้ที่มีหนี้มีสิน การซื้อเลขซื้อหวยมันก็บ่แม่นหนทางหนทางออก แต่ว่ามันก็เป็นแค่เพียงให้เล่นสนุกซื่อๆ
ครับ
ส่วนทางออกก็คือเราก็ต้องหาทำการทำงานอ่าหาเก็บหอมรอมริบไว้ อันนี้เป็นแค่เกมเป็นแค่
คลายเครียดเหรอครับปู่
คลายเครียด
อืม
อ่าคลายเครียดบ่แม่นว่าเฮ็ดให้เครียดตื่มกว่าเก่าเดะ
ซื้อหลายก็สิเครียดตึม
เออ ซื้อหลายบ่ถูกก็สิเครียดตื่มกว่าเก่าจั่งซี้นะ
ต้องต้อง ต้องใช้สติเนาะปู่เนาะ
ต้องใช้สติใช้วิจารณญาณ
บัดนี้ ผู้ใดผู้ใดเอารถมาให้กุมารคือหลายแท้ปู่
อ่ามีเขามาแก้บน เขาอาจสิ
โอ้
มามาบนเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าโชคลาภก็ก็บ่รู้เพราะว่า
โอ
อ่าเมื่อ้มาได้เขาก็มาขออยู่
หลายอีหลีเดะ
ครับ
แล้วก็มีมาซองเหล็กน้ำมนต์ผู้ถือกะก็ก็เอาเขาก็มาให้
โอ
เป็นของเล่นแน่เป็นอาหารเป็นน้ำแดงแน่
้ ครับ
อ่านี่คือเลขน้ำมนต์โค้งสุดท้ายกะแล้วแต่สายตาผู้ใดสิพิจารณาเด้ออ่าพิจารณา
อ่า อาจารย์มีนิมิตฝันเพิ่มไหมครับผม
ถามว่ามีนิมิตฝันเพิ่มไหมก็ ก็มันมันก็บ่มีแล้วก็จะฝันได้พุ่นแล้ว ฝันนังว่าได้ได้ป่า
ฝันได้ปลา
ได้ได้กบกับป่ามือหนึ่งถือกบมือหนึ่งถือป่า
อืม อืม ฝันว่าได้กบได้ปลาแหละครับ
เออ
อาจารย์ตีเป็นตัวไหนครับวันนั้น
วันนั้นก็ตีเป็นเก้าเก้าแปด
เก้าแปด
อ่าเก้าแปดแล้วก็ห้าแปด
เก้าแปดกับห้าแปด
เออมันก็เข้ากับเลขน้ำมนต์พอดี
ครับ
เออเลขน้ำมนต์ก็วันนั้นเราให้ในห้าห้าหกเก้าแต่วันนี้หลังจากที่พายุเข้าลมเปลี่ยนทิศมันก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่เป็นเก้าห้าหก
อืม เก้าห้าหก
อืม เก้าหกห้า
เป็นเก้าเก้าหกห้า
โอ
เออ้
แล้วแต่สิเปลี่ยน
ครับก็คือภายในห้าตัวนี้วินเอาในนี้ใช่ไหมครับ
แล้วแต่สิเปลี่ยน วินเอาในนี้ เออ
อื
หมุนไปหมุนมา
ม
เอาหก
แล้วที่ว่าท่านที่ที่เขาจะสร้างอะไรนะครับ
อ่าเราจะสร้าง
เขามาไหมครับ
อ่าพระพิฆเนศพระพิฆเนศจักรพรรดิเงินล้าน
ครับ
อ่าตอนนี้ก็รวบรวมปัจจัยอ่าผู้ที่ศรัทธาองค์พระพิฆเนศคืออ่าเทพแห่งความสำเร็จ
ครับ
เทพแห่งความสำเร็จเทพแห่งโชคลาภก็ว่าได้แต่ว่าเป็นอของคนเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ยังขอยังก็ได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็ตอนนี้กำลังจะหาหาหางบประมาณในการสร้างวิหารแปดเหลี่ยม
อืม วิหารแปดเหลี่ยม
อืมเป็นจั่งใดน้อปู่
วิหาร วิหารแปดเหลี่ยมก็คือวิหารไม้ทรงแปดเหลี่ยมทรงกลม เพื่อที่จะประดิษฐานเอาพระพิฆเนศจักรพรรดินั้นสถิตสถานประดิษฐานในนั้น
องค์ใหญ่ไหมปู่
สูงสามเมตร
โอ
สูงสามเมตรหน้าตักแต่ประมาณสูงสูงสามเมตร
้
ประมาณนั้นแหละ ก็องค์ใหญ่
คือเขาจะยกมาให้เลยใช่ไหมครับยกมา
จะยกจะยกอ่าจะยกมาจะยกมาถวายที่วัด
ถวาย ที่วัดเลย โอ
อันนี้ที่วัดก็จะทำสถานที่รับรอง
้ ครับ
เนาะเป็นศาลาแปดเหลี่ยม เป็นศาลาทรงกลม
ครับ
ศาลาเรือนไทยอย่างนี้
คือทั้งหมดทั้งมวลที่เขามาบริจาคมาอ่าทำบุญนี่คือได้โชคได้ลาภเหรอครับอาจารย์รางวัลที่หนึ่งสามคนซ้อน
ได้โชค สามคนซ้อนแต่คนละงวด
แต่เขารู้จักกันไหมครับสามคนนี้
ไม่ไม่รู้จัก เขามาขอโชคลาภกับองค์พระพิฆเนศจักรพรรดิเงินล้านแล้วก็มาขอเรื่องของยอดขาย
ครับ ครับ
นะก็เลยได้สมความมุ่งมั่นแล้วก็ไปเสี่ยงดวง แล้วก็เลขน้ำมนต์ด้วยก็ไปเสี่ยงดวง
อืม ครับ
ก็เลยเข้ากัน ก็เลยด้วยบุญเขาเนาะเขาสร้างมา
ครับ
อ่าก็ก็เลยถูกรางวัลที่หนึ่งไป
อื
อ่า
ม
ด้วยนี่แหละกันว่าศรัทธามันเกิดความเชื่อคันเขาเชื่ออันใดมันก็ดีแก่เจ้าของ
ครับ วันนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้าย
ครับ ถูกไหมครับ?
นี่ดิ
มื้อนี้เด้
มือนี่
วันนี้
เออ
อืม ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเขาได้โชคได้ลาภกันบ่อยไหมครับ?
ก็เรื่อยๆ
เรื่อย
ก็มีมาเรื่อยๆ มาขอเรื่อยๆมามาแก้บนอย่างนี้แหละ
ๆบางทีเขาก็มาแก้บน อย่างงี้เหรอครับ?
มีของมีอะไรมีน้ำมีข้าวสาร มีน้ำดื่ม
อ๋อ
อืมเขาเรียกว่า เปิดทรัพย์
ครับ
เปิดดวง เปิด
อืม
ขอเบอร์โทรปู่นำแหน่ค่ะ
ดวง สำหรับเบอร์โทรที่ที่หลาย ๆ คนติดต่อมาก็คือเบอร์โทรที่จะติดต่อพระอาจารย์
ครับ
0 8 5 0 0 8 8 6 5 0 0 8 5 0 0 8 8 6 5 0 อันนี้เบอร์ของพระอาจารย์ติดต่อมาได้แต่ก็ขอออย่าโทรมาในเวลาพิการ
ครับ ครับ อืม ครับ
จ้ะกลางคืนเนาะ
ถ้าเลยทุ่มสองทุ่มแล้วก็เป็นเวลาพักผ่อนเวลาส่วนตัวเวลาสวดมนต์
ครับผม
ก็ฝากญาติโยมไว้แล้วก็สมาชิกในไลน์
ครับ
ขออย่างหนึ่งอย่าส่งวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธมา
มันเต็มมันเต็มใช่ไหม?
เออ
ครับ
มันอ่านบ่ไหว
อาจารย์ครับ แล้วทีนี้คน คนเดียวกันไหมครับ ที่ถวายพระแก้วมรกตเนี่ยครับ?
คนละเจ้า
โอ้
โอ้
อัน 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 คน คนนี้ก็ถูกเยอะเหมือนกันนะ
ถวายพระแก้วเด้อ
อ่า อันนี้
ถือจักแสนจักล้านปู่
คน
ได้หลายแท้เนาะ
โอ้ ล้าน 2ล้านเลย
ล้านสองล้านเออ
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดเอาปู่เพิ่นมาเบิ่งขันน้ำมนต์บ่
เหรอครับปู่?
ก็มาดูขันน้ำมนต์ด้วย
อืม
อ่าก็มาดูขันน้ำมนต์ด้วยก็มาขออ่าสิ่งที่เขาถวายมา
ครับ
ด้วยส่วนมากก็จะเป็นเลขน้ำมนต์กับเลขธูป
ครับ อืม